What do you want for lunch, Jenny?
I want a beef sandwich, Dad.
Okay, which sandwich shop shall we go to?
The one next to the post office. It's the best.
Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. What do you want for lunch, Jenny?
คุณอยากได้อะไร What do you want? เนื่องจากคำว่า want เนี่ย เป็นตระกูลที่ครูเรียกว่าตระกูลดีความหรือที่สาย grammar เรียกว่า verb นะคะ มันเป็น verb ชนิดหนึ่ง ซึ่งสำหรับตระกูลนี้นะคะ เวลาตั้งคำถามโดยเวลาทั่วไป หรือถามความรู้สึกปัจจุบันก็จะถามกล่องสี่เหลี่ยม do you ดีความ เช่น อยากได้อะไร What do you want for lunch? เรื่องการออกเสียงค่ะ ch ค่ะ ch ch เหมือนชอช้าง ch ปากจูเล็กน้อยค่ะ ch Lunch lunch What do you want for lunch, Jenny?
What do you want for lunch, Jenny? What do you want for lunch, Jenny?
I want a beef sandwich, Dad.
I want a beef sandwich, Dad. Sandwich เนื้อนะคะ beef sandwich เราจะแปลตรงๆเหมือนภาษาไทยค่ะ อยากได้แซนด์วิชเนื้อแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ต้องบอกด้วยว่าแซนด์วิชเนื้ออันไหน อันไหนก็ได้ค่ะ สักอันหนึ่งก็ใส่ a เพราะว่าแปลว่าหนึ่ง หรือไม่ใช่อันไหนก็ได้ ก็อันนั้นน่ะ อันที่ฉันกินเป็นประจำเลยอ่ะ มีอยู่อันเดียวเลยแบบนั้นน่ะ แต่ในกรณีนี้เขาเลือกที่จะใช้ a หมายถึงอันไหนก็ได้สักอันนึงขอให้เป็นแซนด์วิชเนื้อนะคะ เรื่องการออกเสียงค่ะ I wanna เวลาพูดเร็วนะคะ จะชอบลากเสียงด้วยค่ะ I wanna I wanna beef F for fun for f beef sandwich จำได้ไหมคะ C H นะคะ ปากจะจูเล็กน้อย ch Beef beef sandwich sandwich I want a beef sandwich, Dad.
I want a beef sandwich, Dad. I want a beef sandwich, Dad.
Okay, which sandwich shop shall we go to?
ร้านแซนด์วิชไหนพูดว่า which sandwich shop คือในภาษาอังกฤษค่ะ เวลาถามว่าอันไหน สิ่งของอันนั้นอันไหน เช่น หยิบหนังสือให้หน่อย โอ้โห หนังสือไม่ต้องหลายเล่ม หนังสืออันไหนล่ะ which book which book เอ๊ะ ไปทางไหนล่ะเนี่ย ทางไหน which way which way ดังนั้น ร้านแซนด์วิชอันไหนล่ะ which sandwich shop which sandwich shop shall we go to เราควรไปในเชิงคำถามค่ะ คือสำหรับการตั้งคำถามเช่น พวกเราควรทำอะไรกันดีเนาะหรือพวกเรากินอะไรกันดีล่ะ หรือเราไปไหนกันดีล่ะ โครงสร้างประโยคแบบนี้นะคะ ก็คือภาษาอังกฤษจะตั้งคำถามแบบนี้ค่ะ จริงๆ พวกเราควรจะเนี่ยค่ะ จะเป็นคำถามบอก เป็นประโยคบอกเล่าคือข้างล่าง we shall แต่เวลาอยู่ในรูปแบบคำถามนะคะ จะสลับค่ะ เป็น shall we เนาะ ดังนั้นเวลาตั้งคำถามเราควรจะทำอะไร ที่ไหนอะไรกับใครยังไงดี ก็จะตั้งคำถามแบบในกล่องสีส้มค่ะ เช่น เราไปไหนกันดีอะไป go ที่ไหน where ใส่ให้ถูกถูกช่องค่ะ Where shall we go? Where shall we go? เราควรไปไหนกันดี หรือเราไปร้านแซนด์วิชไหนกันดีล่ะ ไป go ร้านแซนด์วิชไหน Which sandwich shop ใส่ให้ถูกช่องค่ะ Which sandwich shop shall we go? แต่ประโยคนี้ยังไม่สมบูรณ์ค่ะ เนื่องจากว่าถ้าอ้างอิงถึงสถานที่เนี่ย go จะต้องใช้คู่กับ to อันนี้ถึงจะสมบูรณ์ค่ะ Which sandwich shop shall we go to? แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วประโยคนี้ล่ะ ไปไหนกันดี Where shall we go? ทำไมถึงไม่ใส่ to จงจำไว้ค่ะว่า ถ้าประโยคมันขึ้นต้นด้วย where เฉยๆ ที่ไหนเนี่ย ไม่ต้องใส่ to เพราะว่า นึกถึงคำตอบค่ะ คำตอบมันกว้างมาก อาจจะไปไหนดี go home ไปบ้าน หรือ go there ไปที่นั่น ซึ่ง home กับ there นะคะ เป็นศัพท์ที่พิเศษที่ไม่ต้องใส่ to หรือ go to the mall ไป the mall กันดีกว่า อันนี้ต้องใส่ to ดังนั้นคำตอบแบบนี้นะมันกว้างมาก บางทีก็มี to บางทีก็ไม่มี to ก็เลยไม่สามารถใส่ to ได้ค่ะในคำถาม แต่ถ้าเราย้อนกลับไปประโยคเมื่อกี้ค่ะ Which sandwich shop shall we go to? คือคำตอบค่ะ ไม่ว่าจะออกแบบในรูปแบบไหนมันจะต้องใส่ to เสมอไปร้านนี้ร้านนั้นนะคะดังนั้นมันก็เลยถูกบังคับว่าใส่ to เข้าไปด้วยค่ะ เรื่องการออกเสียงอย่าลืมค่ะ ch which sandwich which which sandwich sandwich which sandwich shop shall we go to?
Okay, which sandwich shop shall we go to?
The one next to the post office. It's the best.
The one next to the post office. The one next to the post office. เราจะพูดว่าอันข้างๆไปรษณีย์ตรงๆแบบภาษาไทยไม่ได้นะคะ ภาษาไทย เอ้ยภาษาอังกฤษค่ะ ต้องบอกด้วยว่า post office ไปรษณีย์ไปรษณีย์อันไหน อันไหนก็ได้เลยสักอันหนึ่ง หรือเจาะจงอันนั้นน่ะนะคะ ซึ่งมีอยู่อันเดียวเลยเนาะ หรือมีอันเดียวเลยในหมู่บ้านเนี้ย หรือในย่านเนี้ย อันนั้นน่ะนะคะ ซึ่งในกรณีนี้เขาเลือกที่จะใช้ the แน่นอนค่ะ เพราะหมายถึงอันที่อยู่ข้างๆร้านไปรษณีย์อ่ะ มันก็มีอยู่อันเดียวแหละ ในย่านเนี้ยไปรษณีย์นั้นน่ะ การออกเสียงค่ะ next ตัว x ออกเสียงเหมือน s ค่ะ next post st s t post ลากเสียงนะคะ post off post off ce ลงท้ายนะคะ ออกเสียงเหมือนตัว s ค่ะ office ข้างๆ next to next to ไปรษณีย์ post office post office the one next to the post office ดีที่สุด best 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 It's the best. It's the best.
The one next to the post office. It's the best. The one next to the post office. It's the best.
Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go.
Al's Sandwich Shop. Al's Sandwich Shop. Oh, you mean Al's Sandwich Shop. Okay, let's go.
Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. What do you want for lunch, Jenny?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 
I want a beef sandwich, Dad. I want a beef sandwich, Dad. I want a beef sandwich, Dad. I want a beef sandwich, Dad.
Okay, which sandwich shop shall we go to? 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 Okay, which sandwich shop shall we go to?
The one next to the post office. It's the best. The one next to the post office. It's the best. The one next to the post office. It's the best. The one next to the post office. It's the best.
Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go. What do you want for lunch, Jenny?
I want a beef sandwich, Dad.
Okay, which sandwich shop shall we go to?
The one next to the post office. It's the best.
Oh, you mean Al's sandwich shop. Okay, let's go.
จุดประเด็นสำคัญที่หนึ่งจากบทสนทนานี้ก็คือการใช้คำว่า which อันไหน which ซึ่งเราก็เห็นแล้วนะคะ ร้านแซนด์วิชอันไหน which sandwich shop which sandwich shop หรือเนี่ยมีกาแฟต้องสามแก้ว แก้วไหน which cup which cup หรือโอ้ร้านกาแฟเธอหมายถึงร้านกาแฟไหน เนี่ยมีต้องสองร้านกาแฟร้านไหน which coffee shop which coffee shop จุดประเด็นสำคัญที่สองนะคะคือคือการใช้คำว่าอัน อันที่อยู่ตรงนั้น อันที่อยู่ตรงนี้ อันนั้น อันนี้นะคะ คือการใช้คำว่า the one อัน เช่น เดี๋ยวให้นักเรียนถามนะคะ นักเรียนเป็นผู้หญิงด้านซ้ายนะคะ ถามครูแก้วไหน ครูบอกหยิบแก้วให้หน่อย นักเรียนบอกแก้วไหน ครูบอกอ๋อ อันซ้ายมือ ซ้ายมือนะคะ ทางซ้ายมือเราพูดว่า on the left อ่ะนักเรียนถามครูค่ะ แก้วไหน The one on the left จุดประเด็นสำคัญที่สามนะคะ คือการถามว่า เราควรทำอะไรกันดี ไปไหนกันดี กินอะไรกันดีนะคะ โครงสร้างก็คือของสี่เหลี่ยมข้างล่างที่เป็นสีส้มนี้นะคะ เช่น เราควรไปไหนกันดีล่ะ ไป go ที่ไหน where ดังนั้นไปไหนกันดีล่ะ พูดว่า Where shall we go? Where shall we go? หรือ เที่ยงแล้ว เรากินอะไรกันดี Eat What เอามาใส่ให้ถูกช่อง What shall we eat? What shall we eat? กินอะไรกันดีเนาะ